เริ่มมาเหมือนจะมีความหวังดูไปสักพัก ชิแม่งไม่มีอะไรนี่หว่า คุยกันถึงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ให้กับฟอเรสต์เนี่ยมันมีความสำคัญอยู่เล็กน้อย แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ เพราะผมแม่งก็ไม่แคร์เหมือนกัน เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลถูกระเบิดถังขี้คาแอนฟิลด์สามประตูต่อศูนย์โอ้โหแบบและไอโหน่งไม่เอาอีกแล้วนะครับ มามาดูที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนเลยดีกว่านะครับผู้รักษาประตูวันนี้ได้พ่อหมีอลิซงเบเกอร์กลับมานะ คู่กองหลังเนี่ยก็เป็นเวอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนแบ็คขวาวันนี้ต้องใช้เป็นโดมินิกโซบอสไลน์นะครับเพราะว่าแบดลี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งเดี๋ยวต้องมาพูดกันในตรงนี้ แบ็กซ้ายนะครับมิลอสเคอร์เคสไอ้นี่ก็ต้องพูด กองกลาง สาม คนนะครับ วันนี้เราใช้เป็นแม็กอลิสเตอร์และอันกาเวนเบิร์ดแล้วก็เคอร์ติสจอร์จของเราแนงกองหน้า สาม ตัวนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยปีกซ้ายนะครับใช้เป็นโคดี้กักโป ปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าและก็หน้าเป้าเป็นเอกิอเล็กซานเดอร์อิซักครับ ที่ไม่เกิดขึ้นได้ยังไงวะ คือผมเคยพูดไว้ตอนคลิปไหนสักคลิปหนึ่งก็แบบขออย่างเดียวนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอีซักหายเจ็บแล้วมึงเอาลงตัวจริงแทนเอกิติเก้เลย โอ้โห โหน่งเอ้ยแม่งทำจริงๆด้วย คือรูปเกมเนี่ยเริ่มมาก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้แบบ เฮ้ย น่าพอใจมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาส จังหวะการตัดบอลและ transition เล่นที่รวดเร็วแบบเอ้ยมันดูแบบเอ้ยน่าตื่นตาตื่นใจเว้ย รอมาสองสัปดาห์ นี่นี่สิวะ นี่สิวะลิเวอร์พูลที่เราอยากดู จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบ เราแม่งได้ลูกเตะมุม อ่ะเตะมาบอลแม่งก็กระเด้งกระดอน แต่เป็นฟอเรสที่เก็บบอลได้และกำลังจะสวน คือไอ้จังหวะเนี้ยถ้าเราลองสังเกตดีเราจะเห็นว่าโซโบเรียกให้กาเวนเบิร์ดอะ เข้าบอลแล้วนะครับ แต่กาเวนเบิร์ดเข้ามาช้ามากหลังจากผมเห็นโซโบชี้อะแม่งเป็นวิเกือบสองวิเผลอๆสองวิไปแล้วด้วยมั้งกว่ากาเวนเบิร์กจะโผล่เข้ามาในหน้าจอให้ผมเห็นว่าพยายามจะบีบเขาอะจนบอลมันหลุดออกมาทางด้านซ้ายได้ก็เป็นโซโบกับโกนาเต้เนี่ยพยายามจะช่วยกันเบียดบังจนโกนาเต้สามารถอ่ะเหลี่ยมมุมเอาชนะได้แล้ว แม่งดันจับลั่นบอลออกหลังไปเฉยเลยนะครับทั้งที่ลูกมันควรจะแบบหมดอันตรายไปแล้วเต็มที่ก็ออกข้างแต่กลายเป็นอ่ะออกหลังเขาก็ได้เตะมุม ผมแอบหวาดเสียวในใจนะ เพราะเอาจริงๆฟอเรสเกมเนี้ยดูยังไม่มีพิษสงอะไรเลยนะครับ จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบอ่ะพอมาลูกนี้เปิดมาฟื้บอลก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเข้าเท้าฝั่งฟอเรสยิงตุ้มหาย ง่ายมากไม่มีคนปิดแม่งเลยแม่งยืนอยู่คนเดียวเลยแม่งกูวิ่งเข้าไปข้างในหมดและไอ้ลูกนี้นะไอ้กรรมการนะไม่ล้ำหน้าเพราะว่าบอกว่าผู้เล่นของทางเอ่อฟอเรสเนี่ยไม่ได้บังทัศนวิสัยของอลิซงแบบเหรอวะส่วนไอ้วิกสองวิก่อนบังคือแบบมาตรฐานมึงงงมากนะครับคือไอ้การที่ พี จี เอ็ม แอล มันออกมาบอกในแง่เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบผมว่าแฟนบอลมันก็รู้สึกแบบตั้งคำถามว่าแบบมาตรฐานมึงคืออะไรวะไอ้อย่างเงี้ยยืนอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยตรงหน้าเห็นเห็นแม่งบอกไม่บังแต่ไอ้นัดก่อนที่แบบบอลแม่งอยู่ด้านขวาสมมติเรามองด้านขวาแล้วลบไอ้ล็อบโบมันยืนตรงเนี้ยแต่บอลมาจากเนี้ยก็โกแม่งมองอย่างเงี้ยยิงฟุ้งแม่งบอกบังโอ้โหแบบมาตรฐานแม่งคืออะไรวะคือถ้าลูกนี้นะบอกว่าแบบเอ้ยผู้เล่นของฟอเรสไม่ล้ำหน้าเพราะว่ามีเท้าของอีซักห้อยอยู่เออ ผมว่าอันเนี้ยจบเคลียร์ แม่งเคลียร์เลย เพราะมุมกล้องมันก็ดูเหมือนจะแบบเฮ้ยเหมือนเท้าอีซักอาจจะต่ำกว่าด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้แต่มันอาจจะเช็คมาแล้วแล้วไม่ต่ำกว่าก็เลยบอกว่าอ๋อมันไม่ล้ำหน้าเพราะว่ามันไม่ได้บังคือแม่งตลกนะครับการตัดสินแม่งแบบแม่งมั่วไปหมดแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะวงเล็บไว้นะครับเผื่อใครแม่งมาดูแล้วแม่งไม่เข้าใจสิ่งที่กูพูด ว่าที่ผมพูดเนี่ยมันคือบ่นในแง่ของแบบกลุ่มคนที่มันทำงานกันได้ชุ่ยสะเพร่าและก็ไม่มีมาตรฐานของแบบองค์กรของมึงอ่ะมึงมีเป็นองค์กรเลยนะมึงรู้ใช่ป่ะ <laughs> แล้วมาตรฐานแม่งคืออะไรวะแล้วอ่ะเราเสียลูกนี้ไปแล้วนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เช็คเรียบร้อยเช็คเช็คเร็วมาก พอผ่านไปจากนั้นแป๊บเดียวเราแม่งโดนยิงอีกลูกแต่ลูกเนี้ยผมพูดเลยนะแม่งโชคดีที่แม่งให้แฮนด์บอลเพราะว่าผมไม่ได้รู้กฎของพรีเมียร์ลีกอะไรมากมายนะคือผมสงสัยจริงๆใครรู้บอกผมทีนะว่าไอ้ลูกเนี้ยแม่งแฮนด์บอลจริงเหรอวะ เหรอวะแบบอันนี้เป็นกิฟต์ไว้ใช่ไหม ไอ้ที่พักบอลหน้ากรอบเราแล้วก็ยิงเข้าไปมันแฮนด์บอลเหรอวะ คือผมลองคิดกลับกันนะว่าถ้าเป็นลิเวอร์พูลอ่ะยิงลูกนี้ได้แล้วเป็นลูกตีเสมอด้วยนะหรือว่าจะลูกขึ้นนำหรืออะไรก็ตามแต่แหละ แล้วเราโดนลิฟโดยที่มันให้ผลว่าแฮนด์บอลนะผม น่าจะหัวร้อนมากนะเอาจริงๆคือมันมันมันแฮนด์จริงใช่ป่ะคือคือถ้าเอาเอาความรู้สึกของผมอะผมแค่รู้สึกว่ามันไม่น่าแฮนด์แต่ว่าในเกมมันให้ว่าแฮนด์ไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเอาถามผมผมว่าแม่งไม่น่าแฮนด์อะแต่ถ้าเราโดนลูกนี้ไปนะผมบอกเลยนะเละเป็นขี้ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยไม่ต้องรอถึงครึ่งหลังเลยและหลังจากนั้นรูปเกมเราแม่ง drop ลงชัดเจนมากเลยนะครับพอเราเสียประตูแรกไปอะแม่งเล่นกันลนแบบเฮ้ยมึงลนแบบไม่น่าเชื่อนี่แม่งทีมท้ายตารางนะเว้ยมึงลนอะไรกันขนาดนั้นน่ะแล้วนี่ในแอนฟิลด์เสียงเชียร์แม่งยังดังอยู่เลยแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับก็คือลิเวอร์พูลตามหลังฟอเรสต์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มมาครึ่งหลังผมคิดว่าโอเคคงไปปรับไปจูนตั้งสมาธิกันมาให้เรียบร้อยแล้วก็อ่ะลุยให้เต็มที่เต็มที่จริงๆครับแม่งเริ่มมาแม่งไม่ถึงห้านาทีดีด้วยมั้ง กูโดนลูกสองเลย และไอ้ลูกเนี้ยแม่งก็เกิดจากความแบบหละหลวมของการเล่นเกมรับอะคือฝั่งฟอเรสต์เขาได้บอลมาทางด้านซ้ายในกรอบเขตโทษของฝั่งลิเวอร์พูลใช่ไหมแล้วเขาก็ตักหยอดมาแล้วมันก็มีคนของฝั่งฟอเรสต์หลุดมาแบบโล่งๆคือไอ้ลูกเนี้ยถ้าผมไปดูภาพช้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ผมว่าตอนแรกอะเหมือนซาร่ามันตามอยู่ตามอยู่ประมาณนึงวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาพอเขาเข้าไปในกรอบเขตโทษประมาณเกือบเกือบ ครึ่งทางแล้วซาร่ามันก็ปล่อยเพราะมันก็ไปยืนคุมพื้นที่ตรงบริเวณนั้นแทนที่มันพื้นที่มันโล่งมันว่างแล้วมันก็คงคิดว่าเพื่อนก็คงเข้ามาตามประกบซึ่งก็ใช่ครับก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ที่ตามเข้ามานั่นแหละแล้วลูกเนี้ยแม็กอลิสเตอร์แม่งเข้าปะทะแพ้แพ้พอเขาหลุดมาปุ๊บเขาก็ปาดเข้ามาตรงกลางทีนี้พอปาดเข้ามาสิ่งที่กูงงมากเลยคือกองกลางกูหายไปไหนวะทำไมมันไม่มีใครมาประกบเลยอะแล้วเป็นฟอเรสต์มันก็ยิงเข้าไปง่ายๆเพราะมันไม่มีใครปิดเลยแม่งโล่งโจ้งยิงได้ง่ายมากโหแบบสบายคือมึงเชิญเลยแบบโอ้โห welcome แม่งยิงง่ายๆแบบเลือกได้เลยนะครับว่าจะยิงตรงไหนอะแล้วก็โดนนำไปสองต่อศูนย์ตอนนั้นผมคิดเลยนะด้วยสภาพฟอร์มตลอดช่วงที่ผ่านมา ห้าหก นัดหลังนะมึงไม่มีทางชนะนัดนี้ได้แน่นอนเสมอแม่งยังยากเลยแล้วดูมึงจะทำยังไงวะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับก็มีเอาล็อบโบลงเอาเอกกิติเก้ลงมาก่อนพยายามจะโถมเอาเป็นตัวรุกสี่คน แล้วก็อ่ะสุดท้ายเอาอีซักออกเอาเคียซ่าลงอะไรรูปเกมมันก็ดูดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ดูมีวี่แววว่าจะทำอะไรได้สุดท้ายโดนสวนเข้ามาออกมาทางด้านขวานะครับล็อกลบโบหลังหักเลยยิงไปพ่อหมีปัดมาเข้าทางกิฟไว้ยิงคือเห็นอะไรไหมไอ้ลูกที่กิฟไว้ยิงนะโล่งเหมือนเดิมตรงกลางแม่งโล่งมากคือเหมือนกูไม่มีกองกลางซึ่งถามว่ามันเข้าใจได้ไหมผมว่ามันก็พอจะเข้าใจได้ในลูกที่สามนะเพราะว่าเราอะเอากลางออกไปด้วยเพราะว่ากลางมันก็คือเป็นกราเวนเบิร์กที่ลงมาเล่นหลังใช่ไหมแล้วกลางเราก็เหลือแค่สองโควต้ากลางหนึ่งตัวเราเอาให้เคียซ่าเล่นไปแล้วซึ่งมันก็จะไปอยู่ข้างหน้ากันหมดเป็นแผงหน้าสี่ตัวมันก็เลยโหวขนาดนั้นแต่แบบคือมึงโดนลูกบริเวณประมาณเดินสามลูกในนัดเดียวนี่แม่งแบบโอ้โหมันไม่ไหวนะง่ายขนาดนี้ทีมอื่นแบบคุณสามารถดูเป็น reference ได้เลยนะครับว่าถ้าคุณปาดเข้ากลางมาเนี่ยคือไม่มีใครแล้ว ไม่มีแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่มีใครปิดสามารถยิงได้เลยแบบหมูหมูลูกที่เสียสามลูกนี่มึงหมูลูกๆแม้ว่าลูกแรกนะจะมีประเด็นเรื่องแบบเฮ้ยมันล้ำไม่ล้ำจริงเหรอแต่แบบมันจะล้ำไม่ล้ำมึงจะโดนลูกนี้หรือไม่โดนมันไม่ควรจะจบแบบนี้ฤดูกาลที่แล้วมึงเป็นทีมลุ้นแชมป์ตอนนี้มึงโดนทีมที่อยู่แบบเข้าเกณฑ์ว่าจะต้องหนีตกชั้นน่ะยิงมึงคาบ้าน สามศูนย์ ทีนี้ก็อ่ะจบเกมไปเลยสามต่อศูนย์นะครับเพราะว่าการพูดถึงเรื่องในเกมเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะก่อนอื่นผมขอพูดถึงนักเตะก่อนเลย นักเตะนะครับมึงใจฝ่อมากฤดูกาลที่แล้วมึงได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมามึงควรจะต้องมีความมั่นใจ เข้าใจว่าแบบเออแม่งแพ้ติดกันมาหลายนัดแต่แบบเฮ้ยนี่แม่งในบ้านสองอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งพูดว่าเกมในบ้านเราก็ยังดูภาพรวมยังดูโอเคอยู่คือพอมาวันนี้มึงฉีกหน้ากูเลย มึงฉีกหน้ากูเลยนะครับมึงเล่นสู้ไม่ได้เลยหลังจากมึงโดนลูก หนึ่งศูนย์ ไปคือแบบอะไรวะน่ะคือถามว่ามันถึงขั้นแบบรูปเกมมันดูแบบถึงขั้นแบบทุเรศเท่านัดเบรนท์ฟอร์ดไหมมันก็ไม่แต่คือแบบมันฝ่อแบบเห็นเลยว่าแบบความมั่นใจแม่งแบบไม่มีสีหน้าแต่ละคนแม่งแบบว่าแม่งเหมือนเมาหมัดอะแม่งงงไม่รู้ทำยังไงแม่งคงงงว่าแบบแม่งเกิดอะไรขึ้นวะเกมรับก็ไม่ดีเกมรุกก็ฝืด และเกมตรงกลางวันนี้ก็แบบหลวมแบบไม่รู้จะหลวมเหมือนไม่มีอะ ไม่ว่าจะตอนมีสองคนหรือตอนมีสามคนนะแม่งเหมือนไม่มีกองกลางวันนี้คือเนี่ยผมไปพูดถึงนักเตะก็เนี่ยแหละเรื่องฟอร์มของมันที่มันเล่นกับเราแล้วมันแบบเฮ้ยมันดูแบบทั้งที่ไปเล่นกับทีมชาติมันก็ดูโอเคกันหมดนะเอาจริงๆอะ แต่เล่นกับทีมเราแล้วมันแบบจิตใจความมั่นใจมันมันหล่นไปหมดแล้วอะแล้วพอพอถึงตรงเนี้ยมันก็ต้องเชื่อมไปถึงไอ้โค้ชไอ้โหน่งนะครับอาร์เนอร์สล็อตก่อนหน้านี้กังวลอยู่แล้วว่าถ้าไม่ใช่แบบ เอกิติเก้กำลังเล่นฟอร์มก็ดูดีอยู่พออีซักหายปุ๊บเอกิติเก้มึงสำรอง กูเจ้าเนี่ยกูเจ้าคนเนี้ยกูรักคนเนี้ยกูอยากให้ทีมกูเล่นโดยมี striker ที่เป็นสไตล์เนี้ยกูจะเอามันลงใครจะหยุดกูได้อีซักลงไปเลยลูกมันมันอยู่ในสนามจริงเหรอวะมันจางขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะสองอาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่าไอ้กิติเก้บทบาทค่อนข้างน้อยด้วยรูปแบบการเล่นของเราใช่มันน้อยแต่มันเราก็ยังเห็นมันอยู่นะเวียดมายืนแทนมันก็หายหายเหมือนกันแต่ก็ยังพอเห็นบ้างแต่ก็ถือว่าน้อย อีซักแม่งน้อยกว่านั้นอีกอะมันเล่นเหมือนมันไม่อยู่ในสนามอะ จังหวะที่ผมจำอีซักได้มากที่สุดนะมันมีสองจังหวะจังหวะแรกน่าจะเป็นตอนครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลพยายามจะเล่น transition ซาร่าได้บอลมาทางด้านขวาแล้วก็อีซักวิ่งทำทางซาร่าจ่ายไป อีซักฉีกเข้ามารับบอลพอพลิกมาแว็บแรกเหมือนจะแบบจะจ่ายแล้วก็ยังไม่จ่ายดึงบอลไว้ก่อนแล้วก็โดนเข้ามาล้อมสองคนแล้วก็พยายามกึกกักกึกกักกักสุดท้ายน่าจะเป็นลูกทุ่มถ้าจำไม่ผิดจังหวะที่สอง ยืนรอบอลอยู่ในกรอบเขตโทษวิ่งมาแล้วซาร่าเห็นแล้วซาร่าก็พยายามยึกยักยึกยักยึกยักกระดกบอลยกมาถึงอีซักได้ผมคิดว่าลูกนี้ต้องยิงขอลุ้นหน่อยแม่งยิงแป๊กแล้วบอลก็กลับไปหาฟอเรสต์แบบไม่มีอะไร ไร้ซึ่งความอันตรายใดๆเลยและมึงเอาคนนักเตะคนนี้ลงเป็นตัวจริงนักเตะที่ยังเล่นไม่เป็นสับปะรดเลยแม้แต่นัดเดียวตั้งแต่มันลงมาแต่มึงเอามาเป็นตัวจริง ในขณะที่ฟอร์มทีมเราแม่งทุเรศขนาดนี้มากี่นัดแล้วเราแพ้แบบเสียประตูยับยับมากี่ครั้ง เกมรุกเราฝืดมากี่เกมขนาดเอกิเดเก้ที่ผมบอกว่าฟอร์มมันดูโอเคกว่ามันก็ยังช่วยเราแบบถึงขั้นพาเราชนะไม่ได้เลยกักโปฟอร์มแม่งก็มามาไปไปเล่นก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่จังหวะแต่มึงเลือกที่จะเอานักเตะที่มันแบบยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเป็นตัวจริงในขณะที่เราต้องการผลการแข่งขันแล้วอะเฮ้ยมึงไหวปะวะและรูปแบบการเล่นแม่งทื่อมากวันนี้คือวันนี้ก็ใช้สนามค่อนข้างจะครอบคลุมมากขึ้นแล้วแต่ ก็เหมือนเดิมมันก็ยังเอาบอลเข้าไปตรงกลางไม่ได้เหมือนเดิม ถามว่ามันมีจังหวะได้ลุ้นไหมเอามันก็ยังมีอยู่มันก็มีจังหวะเปิดเข้ามาสวยๆดูอันตรายมันก็ยังพอมีแต่คือมึงหมดแล้วเหรอวะแล้วพอตอนเนี้ยมึงให้กาเวนเบิร์กอะไปยืนแบบเน้นเล่นเกมรับไปแล้วทีนี้มันกลายว่าตรงช่อง half space แม่งไม่มีใครเล่นเลยแล้วเอาโจรลงมาโจรแม่งก็ไปยืนชิดเส้นถ้าโจรจะเล่นแบบนี้นะเอาโจรไปเล่นแบ็คแล้วเอาโซโบกลับมาตรงกลางดีกว่าเพราะโจรมันไปยืนอยู่ซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วแบบแทบจะติดกับปีกกับแบ็คเลยอะกลางเราก็เหลือแค่สองคือโจรจะอยู่หรือไม่อยู่นะแม่งเหมือนมีกลางสองคนมาตั้งแต่เริ่มเกมอะแล้วกลางเราแม่งรั่วแบบโอ้โหรั่วแบบสุดๆเลยนะครับมันแล้วโอ้โหคือถ้าพูดถึงนักเตะรายบุคคลแม่งก็หนักอีกอะเพราะแม่งมึนกันเยอะโดยเฉพาะไอ้โกนาเต้แม่งก็ยังมึนอยู่ทุกวันเนี้ยเคอร์เคสวันนี้มีลูกที่ซาร่าครึ่งแรกปาดเข้ามาให้มันได้ยิงแบบมันควรจะต้องได้ลุ้นกว่านี้แม่งยิงเหินไปคือเข้าใจนะว่ามึงไม่ใช่กองหน้ามึงไม่ใช่ตัวรุกแต่แบบเฮ้ยยิงให้มันได้ลุ้นกว่านี้ได้ปะวะยิงออกไปเฉยเลยคือโดนเหมือนโดนสะกิดขาไปหน่อยแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรก็ยิงปุ้งพอยิงข้ามไปก็ล้มหน่อยจะเรียกเอาฟาวฟาวฟาวอะไรแล้วคืออาร์เนอร์นะครับถ้าแบบยังทำอะไรแบบดูมั่วดูแบบคือมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยเล่นได้ดีแล้วแผนการเล่นมาดีรูปเกมก็ดูโอเคแม่งขาดแค่ความคมนักเตะแม่งพลาดกันเองถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันยังจะพอรู้สึกแบบเออเราอาจจะเข้าข้างโค้ชได้อันเนี้ยมึงเห็น line up สิบเอ็ดตัวจริงอะผมเชื่อแล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแม่งต้องเกินครึ่งแม่งต้องรู้สึกว่าแบบชิบหายแน่เลยนัดเนี้ยแต่ดีที่ลงไปมันยังดูดูโอเคอยู่แต่ก็แค่สามสิบนาทีไงอะไรนะพอโดนยิงปุ๊บแม่งฝ่อแล้วก็เหมือนตันเลยทีนี้รูปแบบการเล่นแม่งตันพอเขาลงไปรับปุ๊บแม่งเหมือนไม่รู้แล้วว่าจะต้องเล่นแบบไหนอะเพราะ pattern ในการเล่นแม่งน้อยแม่งเหมือนจดมาไม่กี่อย่างอะทีมอื่นเขาคงมีเป็นสิบ ยี่สิบทีมกูไม่เกินห้ามั้งกูว่าเคาะบอลเข้ามาจาก กองหลังไปแบ็คแบ็คเข้ากลางกลางพยายามจะเคาะเคาะเคาะซ้ายขวาซ้ายขวาไปไม่ได้เว้ยเอาออกปีกปีกก็จี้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 แบ็คเติมมาถ้าไม่จ่ายแบ็คก็จะเป็นแบบตัดเปิด ตัดจ่ายเข้าตรงกลางไอ้กลางก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ออกซ้ายแม่งวนอยู่อย่างเงี้ยหมดแล้วนี่คือแม่งหมดเลยนะครับนี่คือทั้งหมดแล้วของเกมรุกลิเวอร์พูลที่ผมเห็นนะไม่มีอะไรมากกว่านี้ไม่มีอะไรที่ดูสร้างสรรค์มากกว่านี้ตอนแรกผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าอ่ะสล็อตอยู่จนจบฤดูกาลได้เลยต่อให้มันยังจะมั่วไปเรื่อยๆนะผมรู้สึกว่าผมให้มันอยู่ได้เลยเป็นเหมือนรางวัลปลอบใจที่ว่าเออมึงทำให้กูได้แชมป์มาฤดูกาลที่แล้วนะอยู่ไปเลยอยู่ไปเลยลองทำมึงจะมั่วขนาดไหนก็ทำไปและจบฤดูกาลมาวัดกันถ้าไม่ติด top ห้าไม่ได้ ยู ซี แอล ตอนแรกผมบอกว่าถ้าได้ เอฟ เอ อาจจะพอให้อยู่ได้ผมเปลี่ยนใจแล้วต่อให้ได้ เอฟ เอ ก็ก็ออกไป thank you ขอบคุณครับแต่จากลากันแค่นี้แล้วไปคนอื่นมาทำดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเลือกนักเตะแบบตามแบบอยากอย่างเดียวอะ โอ้ย ชิบหายแล้วถ้างั้น ไม่ดูฟอร์มเลยงั้นจะซ้อมทำไมอ่ะจะมี session การฝึกซ้อมไปทำไมอ่ะจะมีเรื่องสถิติฟอร์มการเล่นในสนามไปเพื่ออะไรอ่ะถ้าในเมื่อมีแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจมันอ่ะคุณก็เอาคนที่คุณมโนภาพไว้เหมือนคุณเล่นฟีฟ่าแล้วคุณก็จัดตัวว่าเนี่ยคือทีมที่กูชอบกูจะเล่นทีมนี้สิบเอ็ดตัวนี้คือที่อยากเล่นอยากใช้สมมุติว่าเกมนึงคุณจนต่อคุณกดเปลี่ยนตัวเอานักเตะสมมุติว่านัดนี้คุณเอาอีซักลงมาตัวจริงเฮ้ยอีซักมันยิงแรงแม่งหมดแล้วเว้ยเปลี่ยนเอาเอกติเก้ลงมายิงเข้าโอ้โหแบบ สุดยอดเอกติเก้ยิงเข้านะแต่นัดต่อไปกูก็จะใช้สิบเอ็ดตัวจริงเดิมเพราะว่านี่คือสิบเอ็ดตัวจริงที่กูจัดไว้ในเกมฟีฟ่าไอ้เอกติเก้ก็จะเป็นสำรองที่กูจะเปลี่ยนต่อเมื่อฟอร์มในในเกมอ่ะมันขึ้นว่าไออีซักไม่ฟิตหรือว่า energy ในเกมแม่งหมดกูถึงจะเปลี่ยนเอาเอกติเก้ลงมาคือแบบมึงจะบ้าเหรอมึงทำทีมฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอลจริงๆที่ไม่ใช่เกมอ่ะมันต้องดูฟอร์มด้วยดิอันนี้คือไม่เอาเลย แล้วผมพูดไว้ก่อนเบรกทีมชาติว่าโปรแกรมหลังจากเบรกทีมชาติเราค่อนข้างง่ายมันควรจะต้องเก็บให้ได้นี่มาเปิดนัดแรกในบ้านมึงโดนเขายิงอัดหน้าสามลูกโดยที่แบบไม่มีท่าทีว่าจะเอาคืนเขาได้ด้วยและไอ้มุกเปลี่ยนแผนหมดแล้ว ถ้าจะบุกก็คือเอากลางตัวหนึ่งไปเล่นหลังเอาหลังออกเอากลางตัวหนึ่งลงไปเล่นแล้วก็ยัดหน้าเข้าไปสี่ตัวหมดแล้ว pattern ใหม่ๆอยู่ไหน ไม่มี ไม่มีอะไรเลยคือถ้าเกิดฤดูกาลที่แล้วคุณหวังว่าเออมันมีซาร่าคอยทำอะไรคุณได้แล้วถ้าฤดูกาลนี้ซาร่าทำอะไรไม่ได้ปุ๊บเท่ากับทั้งทีมสิบเอ็ดคนมึงทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหผมว่ามันไม่ไหวนะเงินเราลงไม่ต้องเท่าไหร่แล้วผมว่านะถ้าเราเล่นแบบเนี้ยต่อให้มีนักเตะเก่าๆอยู่อ่ะมันจะเล่นกันไหวเหรอ ด้วยรูปแบบแบบนี้นะด้วยการจัดตัวโง่ๆแบบเนี้ย อ่ะกลางสัปดาห์มีแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงคือผมขอนะว่าอย่าเห็นการแบบจัดตัวแบบโง่ๆแบบเนี้ย อย่าเอาที่มึงอยากอย่าเอาที่มึงชอบนะครับเอาที่มันเล่นได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ลงก่อนตอนนี้ทีมเรานะไม่ต้องกลัวเรื่องเหนื่อยไม่ต้องกลัวเรื่องล้าตอนจบฤดูกาลไม่ต้องคิดเอาตอนนี้ให้ได้ก่อนถ้ายังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผมว่ามันอยู่ไม่จบฤดูกาลแน่ บอร์ดลิเวอร์พูลจะยอมเหรอ ลงทุนไปขนาดไหน แล้วจะให้ไอ้โหน่งแม่งทำทุกอย่างพังพินาศ ผมว่าไม่ควรยอมไม่ควรปล่อย ถึงแม้ผมจะบอกว่าสามารถแบบอ่ะรอดูจบฤดูกาลได้ แต่ผมเชื่อว่าในแง่ของธุรกิจอะโอ้โห แบบนี้มันเสียหายมากนะ เอาจริงลงเงินไปขนาดนี้ฤดูกาลต่อมามึงเหลวเป๋วเลย จริง ๆ อย่างแย่ๆ มันต้องติด top ห้า top สี่ เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีก มันจะได้มีเงินกลับเข้ามาให้สโมสรหลังจากที่เราใช้เงินไปค่อนข้างเยอะมากๆ แต่นี่แม่งเละเทะตุ้มเป๊ะเลย เราแม่งหล่นไปแบบต่ำกว่ากลางตารางแล้ว และฤดูกาลนี้ทีมกลางตารางแม่งก็เล่นกันดี ทีมท้ายตารางมันก็ผีเข้าผีออก แต่กลางตารางแม่งเล่นกันดีขึ้นมาหมดแล้วอะต้องรีบแก้ ต้องรีบปรับให้ดีที่สุด นักเตะมึงก็ไปรวมจิตรวมใจกันมาให้ได้ อย่าฝ่อง่ายๆ เข้าใจว่าฟอร์มมันแย่แต่แบบ เกรดนักเตะที่มึงเป็นอะชื่อเสียงของมึงค่าเหนื่อยที่มึงได้ มึงไม่ควรจะฝ่อกับเรื่องแค่นี้ โอเคนะครับ และอาร์เนอร์ก็เรื่องของมึงจะทำอะไรก็ทำนะครับ ถ้าทำออกมาแล้วมันโดนไล่ออกก็เรื่องของมึง ถ้ามึงอยากอยากจะทำแบบนี้นะ อยากจะจัดตัวเหมือนเล่นเกมแบบเนี้ย แล้วแต่อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ มันก็บ่นเหมือนเดิมไอ้แค่นี้คือกี่นาทีแล้วผมยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ <laughs> เอาจริงๆ คลิปนี้ถ้าคนจะเข้ามาดูน้อยผมเข้าใจ เพราะว่าแบบเราทีมเราเพิ่งแพ้เราก็ไม่อยากมานั่งดูอะไรลบๆอะเนาะ feeling มันก็ลบอยู่แล้ว แล้วก็พูดตรงๆผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะลงช้าประมาณนึงเหมือนกัน <laughs> ถ้าใครรออยู่ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือจริงๆผมอัดเสร็จไปแล้วด้วยนะ นี่คืออัดใหม่นะรอบแรกอัดไปภาพไม่มีมีแต่เสียงแบบ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะปวดหัวมากรอบนี้ไม่น่าพลาดเพราะว่าผม test ก่อนจะอัดใหม่แล้วก็โอเค คิดว่าไหวแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริง คลิปที่แล้วคนดูเข้ามาเยอะมาก ยอด sub ก็ขึ้นมาเยอะมาก รู้สึกดีใจ มีกำลังใจ กำลังใจที่เสียไปคือดูพวกมึงลิเวอร์พูลเล่นอย่างเดียวนะตอนนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Have a good day ครับ everybody สวัสดีครับ